โผล่หน้าออกมาจงรู้ว่าพ่อมายืนรอ ได้เห็นสักนิดก็พอ เป็นคำขอร้องจากดวงใจ พี่ส่งหัวใจ ขึ้นไปถึงห้อง ให้รู้ว่าพ่อรักน้อง ยืนแอบมองจนท้องฟ้าใส ฟ้าสางแล้วนะ ถ้าไม่เห็นหน้าพี่ก็ไม่ไป สาธุเจ้าพ่อดลใจ ให้สามวัยโผล่หน้า มามอง ข้าจะรับรู้ไม่ได้ ถ้าศรีสุภักดิ์เขาไม่มีใจให้ต่อข้า เขาเป็นกุลสตรีเพศแม่ เราจะทำลายเขาไม่ได้เป็นเด็ดขาด ข้ารู้ดีว่าศรีสุภักดิ์ เจ้าจะรักข้าหรือไม่ข้าไม่รู้ แต่ศรีสุภักดิ์เจ้า จงจำไว้ในใจ ว่าข้ากษัตริย์เทพเทพิน รักเจ้า ยอมเสียสละ แขนข้างซ้าย เพื่อต้องการอยากให้เมืองของเจ้าสงบ แต่ข้ามีอยากจะบอกกับเจ้า เพื่อให้เจ้านั้น ต้องหนักพระทัย ศรีสุภักดิ์ พี่ไม่ได้บอกเจ้า พี่ขอโทษนะ ที่พี่เอาแขนข้างซ้ายไปแลกกับเมืองของเจ้า เพราะฉะนั้น พี่ขอให้เจ้านอนหลับฝันดี เพียงเห็นแค่นี้ข้าก็ชื่นใจแล้ว พี่ไปก่อน
ช้าก่อนเพคะพระองค์เทพเทพิน
ศรีสุภักดิ์ พี่ขอโทษ ที่พี่
พระองค์เพคะ
ขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณครับจะประคุณขอให้มีงานเหมือนพรเทพเชียวคุณพี่ก็บอกพี่เล่นเหมือนพรเทพเลยขอให้มีงานเท่ากับพี่พรเทพพี่บูลแค่นั้นก็ชื่นใจแล้วนะครับ
พระองค์เทพเทพินเพคะ เมื่อสักครู่นี้ หม่อมฉันศรีสุภักดิ์ไม่ได้หลับหรอกเพคะ หม่อมฉันได้ยินทุกอย่างที่พระองค์พูด สิ่งที่พระองค์พูดมา มันคือความจริงหรือเปล่าเพคะ
สิ่งที่พี่พูดไป พี่ไม่เคยหลอกเจ้า เพราะพี่รักเจ้า พี่เสียแขนข้างซ้าย ก็เพราะว่าพี่ไปช่วยเมืองให้เจ้าอยู่สงบ แต่พี่กลัวเจ้าจะรังเกียจพี่ เพราะว่าพี่เป็นกษัตริย์ที่พิการ พี่จึงได้อยากให้เจอ พบแต่ความสุข เพียงแค่ได้เห็นหน้าก็ชื่นใจแล้ว
อย่าคิดแบบนั้นนะเพคะพระองค์ หม่อมฉันศรีสุภักดิ์ผู้นี้ จะขอยอมเป็นคู่ชีวิตกับพระองค์ เพื่อแลกกับการที่พระองค์ไปช่วยเมืองของหม่อมฉันเอาไว้เพคะ
จริงเหรอ
จริงสิเพคะ
ศรีสุภาพ พี่ไม่นึกเลยว่าสิ่งที่พี่ทำครั้งนี้ ถึงมันจะหนักใจเพียงใด พี่จะเหนื่อยเพียงใดที่อยากให้เจ้ารักพี่ ชีวิตคนเรา มีล้มก็ต้องมีลุก มีสนุกก็ต้องมีเศร้าแต่บัดเดี๋ยวนี้ความเศร้าพี่จะขอปลดปล่อย มีแต่ความสุขให้กับเจ้าได้หรือไม่
และหม่อมฉันจะบอกความจริงให้พระองค์ได้รู้เลยนะเพคะ ว่าแท้ที่จริงแล้ว หม่อมฉันน่ะรักพระองค์ตั้งแต่แรกเจอเลยนะเพคะ
จริงเหรอ
จริงสิเพคะ
น้องพีรักพ่อจริงๆเหรอลูก
รักพี่สิวันนี้เป็นพี่นอกเรื่องเป็นพ่อ
อ๋อรักพี่จริงๆเลยลูก เพราะฉะนั้นแล้ว พี่จะขอเป็นคนที่รับผิดชอบในชีวิตของเธอ
ได้สิเพคะ
เดี๋ยวถ้าเกิด พ่อมีโอกาสแล้วพ่อจะซื้อรถให้คันหนึ่งนะลูกนะ ตอนนี้ยังลำบากอยู่ใช่ไหม แม่ขุนคนงามขอตามคนงามสามวัย อย่าทิ้งพี่ไป ปล่อยให้หัวใจฟุ้งซ่านรับรองน้องอกไม่หักถ้าถูกใจนักพอจะรักนานๆ
เรือเอกปากคมยังมีคารมหวานอยู่ ผู้ฟังนั่งดู ใครใครก็รู้ทั่วยาน อย่ามาพูดจาหลอกล่อเจ้าสีชีกอเลยพอวิชาญ
จะรวยหรือจนพ่อไม่ใช่คนเจ้าเร่ห์ จิตใจทุ่มเท พ่อเป็นริเกผืนบ้านไปไหนพ่อจะไปด้วยลูกสาวพ่อสวยพ่อจะเกี่ยวด้วยทุกงาน
บทบาทการแสดงจากพระเอกวิชาญวิทยาคุณ
หากพูดจริงอย่ามาทอดทิ้งนะพี่ทั่วสุพรรณบุรี ชื่อเสียงยังดีทุกด้าน จะขอเคียงข้างกับพี่คู่กันทุกที่หากใจพี่ต้องการ
พร้อมด้วยนางเอกพีรยาวิทยาคุณ
จะรวยหรือจน พ่อไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์ จิตใจทุ่มเท เพราะเป็นริเกพื้นบ้านไปไหนพ่อจะไปด้วย
จริงหรือเปล่า
ลูกสาวพ่อสวยจะเกี้ยวอยู่ด้วยทุกงาน
ถ้าหากพูดจริง
พระเอกวิชารับรางวัลด้านข้างด้วยครับ
อย่ามาทอดทิ้งนะพี
ขอบพระคุณครับสำหรับ
่ ทั่วสุพรรณบุรี
รางวัลน้ำใจ
ชื่อเสียงยังดีทุกด้าน
มาลัยออนไลน์
จะขอเคียงข้างกับพี่ คู่กันทุกที่หากใจพ่อ ต้องกา
พี่หรือพ่อ
ร พี่ก็พี่ ไปเถอะไปคะ